ชาร์จยังไงมันก็ไม่เต็มนะครับ ชาร์จเป็นวันก็ยังเป็นสถานะชาร์จอยู่ อย่างเงี้ยพอได้ครับแล้วต้องดัดเคสนิดหนึ่งนะงอแหลงเง่งมาครับ สวัสดีครับ ร้านซ่อมไอโฟนขอนแก่นผมช่างคิมล็อกนะครับ ตัวนี้เป็น ไอแพด Air สอง นะครับ Air สอง มันชาร์จยังไงมันก็ไม่เต็มนะครับ ชาร์จเป็นวันก็ยังเป็นสถานะชาร์จอยู่ ตัวนี้คิดว่าน่าจะแบตเตอรี่มีปัญหาครับ ขั้นตอนการลองแบตเตอรี่ ขั้นตอนการเปลี่ยนแบตเตอรี่มาดูกัน ตัวนี้ก็แบตดันจอ มันเหมือนกับมันอ้าออกมาครับ ว่าตรงขอบข้างเนี่ยลูกค้าไปนั่งทับใหม่ เนี่ยเห็นไหมงอเหล่งเง่งมาครับ มันก็เลยทำให้แกะค่อนข้างที่จะง่ายครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ดีไม่ดีจอจะเสียได้นะครับ เพราะมันอ้าแบบนี้ผมจะต้องดัดให้ลูกค้าด้วย น็อตจะมีน็อตล็อกจออยู่สามตัว ก็ขันออกแค่นี้ครับ ขันออกแค่สามตัว นี่ครับ อันดับแรกถอดถอดจอก่อนเลย ซ็อกเก็ตจอเป็นประมาณนี้ครับ มาดูตรงส่วนนี้นะครับ แบตเตอรี่ผมว่าแบตน่าจะเสียนะ เพราะดูแบตแล้วเหี่ยวมันมันมันน่าจะแบตมันฝ่อหมดแล้วครับ สังเกตดูนะครับ แบตย่นไปหมดเลย วิธีการแกะวิธีอะไรก็เหมือนกับ คลิปแกะแบต iPad ทุกตัวครับ เราใช้ตรงส่วนนี้ครับ ไม่ต้อง แหลมนะ อย่าใช้ตรงนี้นะ ถ้าใช้ตรงนี้แบตระเบิดนะครับ แบตฟู่ออก ให้ใช้ตรงนี้ดันออกมาหนึ่งมุมครับ ให้แบตอ้าขึ้นแค่นี้ครับ พอเลย แล้วก็ตรงนี้ สองมุม ทำแค่นี้พอครับ ตรงปลายแบตแค่นี้ เสร็จแล้วก็ใช้เป็นนี่ครับ เชือกวิเศษครับ จุ่ม ชโลมครับ แค่นี้ครับ แล้วก็เอายัดเข้าใส่ใต้แบตเตอรี่ นี่ครับ ประมาณนี้ ลูดเข้าใต้แค่นี้ครับ แล้วก็ขึงอย่าไปข่มลงแถวบอร์ดนะครับ แล้วก็แค่ลูดออกแค่นี้ครับ เนี่ยครับ มุมนี้ ให้แบตเข้าใต้ได้มันก็จะออกได้ง่ายนะครับ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ครับ พอเข้าใต้ ได้หมดก็ลูด ก็จะหลุดเลยครับ นี่ครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาประมาณนี้ครับ เห็นไหม ก็จะออกได้ง่าย ประมาณนี้ครับ แบตก็อ่อนแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว ให้ทำแบบนี้นะครับ ผมแนะนำ จะเซาะขึ้นจากมุมนี้ดีกว่าง่ายกว่านะครับ อันนี้จะเป็นการ สอดเข้าใต้ ข้างล่างนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ มันจะดีที่สุดนะครับ เนี่ย เห็นไหม พอเข้าได้แล้วก็ค่อยสอดไพ่เข้าไป อันนี้มันจะคาถาดซิมนะครับ เอาถาดซิมออกก่อน ถ้ามีถาดซิมอยู่มันจะยกไม่ได้นะครับ เราก็ทำแบบนี้มันจะถนอมเรื่องของ พี ซี บี เมนบอร์ดนะครับ เราจะไม่ ไม่งัดโดยแบบว่าไม่จำเป็นนะครับ พี ซี บี เมนบอร์ดนี้ห้ามงัดเด็ดขาดนะครับ มันไม่ใช่ของที่จะส่งแรงเข้าไปได้ครับ อย่างเงี้ยพอได้ครับ เห็นไหม เอาออกแล้วก็ใส่แค่แบตเตอรี่ก้อนใหม่ มันจะเป็นแบตงาน โอ อี เอ็ม จากโรงงานนะครับ ดีมากครับ ผมมั่นใจแบต iPad นี่เอาอยู่หมดนะครับ ผมจะลอง test ดูก่อน ใส่เข้าไปนี่ ส่องเข้าไปข้างใต้ครับ ตรงนี้ก็ ประมาณนี้ครับ จะไม่งัดไม่ออกแรงที่ พี ซี บี เลยครับ นี่ผมไม่ได้งัดนะครับ ผมแค่เซาะใต้บอร์ดให้กาวมันหลุดออก เห็นไหม แล้วบอร์ดมันก็จะได้ดิ้นดิ้นได้ จะไม่ให้บอร์ดเนี่ยโดนงัดหรือโดนอะไรสักนิดเลยครับ จะปลอดจะปลอดภัยนะครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจสรีระมันบางทีไปงัดที่เมนบอร์ด เครื่องดับเลยนะครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองครับ การใส่แบต มาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันงอ เวลานั้นถ้าใส่คุณใส่ จอเข้าไปเนี่ย สมมติว่าใส่จอเข้าไปมันก็จะอยู่ท่านี้นะครับ เห็นไหม มันกับบอสนิทครับ เห็นปะ มันบอสนิทเนี่ยมันจะอ้าแบบนี้ที่แก้ไขนะครับเราต้องดัดเคสนิดนึง นี่ก็คือมันง่ายนิดนึง เพราะว่านี่มันฝั่งแบตเตอรี่ ถ้าเป็นงอฝั่งเนี่ยต้องโอ้โหห้ามค้ำตรงนี้เด็ดขาด เพราะมันเป็นบอร์ด พี ซี บี แต่ตรงนี้มันเป็น เนื้อที่ของแบตเตอรี่ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ดูวิธีการนะครับ ก็จับบิดแค่นี้เองครับ การดัดเคส iPad ก็ทำแบบนี้ มองเล็งตรงๆนะครับ เราก็จับบิดแล้วครับ มันจะงอเยอะก็ต้องก็พอบิดได้ครับ บิดให้มันเข้าที่แค่นั้นเองครับ แต่ว่าอย่าบิดแรงนะ เดี๋ยวเคสหัก ก็ได้ประมาณแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ มันก็จะ ได้เนียนกว่าเดิมนิดนึง ประมาณนี้ครับ หลังจากบิดแล้ว ก็หลังจากตัวนี้ที่ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ผมไปชาร์จ ลอง test ดู ชาร์จเข้าปกตินะครับ ก็จะประกอบแล้วนะครับ นี้ประกอบผมก็จะมาบอกเทคนิคอย่างหนึ่ง สำหรับตรงส่วนนี้ดูนะครับ จอเห็นไหม มันก็จอลอกอะไรบ้างพวกนี้นะครับ เห็นไหม ใช้ตัวนี้นะครับ ทิกง่ายๆ แต้มสีให้แล้วกันครับ ก็ไม่มีวิธีไหนที่ทำได้ดีกว่านี้แล้วครับ เราก็ทำแบบนี้นะครับ หันเข้าไปเก็บงานแล้ว ดำตรงไหนมึงก็เอาแต้มตรงนั้นแหละ ถ้าสีขาวก็เอาลิควิดนะครับ เห็นไหม ขอบมันก็จะดำประมาณนี้ครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมประกอบ ไม่มีอะไรมากเลยครับ ใส่ ซ็อกเก็ตเลย ที่ใส่ซ็อกเก็ตก็แค่เล็งให้ตรงกลางระหว่างซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะสักทีหนึ่ง ถ้ามันไม่ขยับก็กดแค่นั้นเองครับ อันนี้มันตรงแล้วก็กดตามน้ำไปก็ตรง นี่ก็พับแผ่ลงมา นี่ครับ กดทีเดียวจบ แล้วก็ขันล็อกแบตง่ายๆ กล้วยๆ ไว้ใส่หน่อยฮะ ขอบคุณครับ มาก็เสร็จแล้วครับก็ประกบ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับการเปลี่ยนแบต ไอแพด Air สอง งานกล้วยๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้วางใจร้านซ่อมไอโฟนขอนแก่น